สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้ยกทัพของ Toyota CHR เข้ามาทั้ง สี่ คันเลยนะครับ เป็นรถ crossover นะครับ ขนาดกลางนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด สวยเดิมน่าใช้ได้ตัว Mid ตัวรองท็อปมาทั้งหมด สี่ คันนะครับ เป็นรถที่นะครับไมล์น้อยสภาพดีเดิมๆ ราคา ห้าแสน ต้นๆ เท่านั้นนะครับ สีขาวนะครับ เรียกว่าขาวออกมุกนะครับ มีให้เลือกอยู่ สี่ คันนะครับ รถเนี่ยบอกเลยว่าทุกคันการันตีให้เลยเรื่องโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ ราคานะครับ ห้าแสน ต้นๆ ออกใหม่นะครับ เก้าแสน เกือบล้านเลย วันนี้ราคาหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ออปชั่นให้มาคุ้มค่าน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเป้พาดูทีละคันนะครับ บอกเลยว่ารถสวยตรงปกแน่นอน รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะครับ Toyota CHR นะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่หลายคนน่าใช้นะครับ น่าใช้ขับคล่องตัวนะครับ และเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ออปชั่นให้มาคุ้มค่ากับราคามากนะครับ บอกเลยถ้าซื้อมือใหม่ป้ายแดงนะอาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าซื้อมือสองบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ค่ายนี้แบรนด์นี้บอกเลยว่าออปชั่นเรื่องความปลอดภัยก็ให้มาคุ้มที่สุดแล้ว และในเรื่องของออปชั่นก็ไม่ซ้ำใคร แล้วก็ให้มาคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายแน่นอนนะครับ รถเดิมๆนะครับ ออปชั่นคุ้มๆนะครับ ชมหน้าชมตานะครับ หล่อๆล้ำๆน่าใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคันนะเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย บอกก่อนนะว่าทุกคันนะครับมีโปรให้หมดเลย แล้วก็ดอกเบี้ย สอง บาทกว่าเท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ย สอง บาทกว่านะครับใครสนใจคันไหนนะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วโทรหาเป้เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เริ่มจาก ซี เอส อาร์ คันแรกเลยนะครับ คันนี้สีขาวนะครับ สีขาวเดิมๆไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้ สาม ดวงซ้ายและขวาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เซ็นเซอร์หน้ามี สี่ จุด หลังมี สี่ จุด มีมาให้รอบคันนะกระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็น two-tone จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีขาวนะครับ สวยเดิมน่าใช้ราคานะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบแปด นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ ผ่อนงวดละ แปดพัน กว่านะครับ เนื่องด้วยดอกเบี้ยถูก ดอกเบี้ยถูกนะครับ ก็ทำให้งวดผ่อนไม่แพงนะครับ ผ่อน แปดเก้าพัน แล้วคันนี้ไมล์น้อยสุดเลย แปดหมื่นหกพัน โลนะครับ แปดหมื่นหกพัน โล ได้ตัว ซี เอส อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัว Mid นะครับ ตัวรองท็อปไปเลยนะครับ ไมล์น้อย สภาพดี ออปชั่น คุ้มๆ ครบๆ กระจกรอบคันเนี่ย กระจกรอบคันนะได้สภาพเดิมนะครับ กระจกมองข้างก็ได้เป็นสีโทนเดียวกับตัวรถ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวมาพร้อมเลยนะครับ ด้านหน้าสวยๆ สภาพเดิมนะครับ รถนะครับ สีสามพันรถเรียกว่าสวยเดิมน่าใช้เลยนะครับ คันนี้ไมล์แปดหมื่นแปดพันโล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ คันกลางนะครับ คันนี้ตัว Mid เหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว Mid นะครับ รถเกรด A ทุกคัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน โลนะครับ ไมล์มากกว่าคันนี้ประมาณ สามหมื่น โลนะครับ ชอบคันไหนเลือกได้เลยตามงบนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ด้านหลังเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายแบบตัว C แดงๆ ใหญ่ๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ท้ายเดิมๆ หล่อๆ มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังให้ถึง สี่ จุดนะครับ เป็นรถ ห้า ประตูนะครับ ด้านหลังมีตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้ครบเช่นกันนะครับ มีมาให้ครบนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวบอดี้ด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถจะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับโครงสร้างเดิมทุกคัน ไม่มีชนสักคันนะครับรับประกันให้ด้วยเลยนะครับ ถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำต่อต่อตัวรถนะครับเล่มโอนไม่ได้รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับนี่สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมๆเดิมๆนะครับนี่ โครงสร้างสภาพเดิมเลยนะครับ สวยเดิมตรงปกซื้อได้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับตัวนี้จะได้เป็นชุดปะยางมาหนึ่งชุดนะครับแม่แรงเครื่องมือมีให้ครบเลยนะครับ บอดี้โครงสร้างต่างตัวถังได้สภาพเดิมนะครับซีลโครงสร้างก็เดิมเช่นกันไม่แตกไม่ร้าวนะครับสภาพสวยใสกริบกริบนะครับสวยใสกริบกริบเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นค้ำโช้คมาให้นะครับสภาพเดิมนะครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นนะครับย้ำก็ว่าเลยนะครับย้ำก่อนนะใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ ผ่อน แปดพัน กว่าเท่านั้นนะครับส่วนออปชันด้านในนะครับเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับให้ดูเบาะแถวสองก่อนเลยนะครับเบาะสามารถจะพับนอนแบบนี้ได้นะครับเบาะพับนอนแบบนี้ได้เลยนะครับนี่พับตั้งก็ได้หกสิบ สี่สิบนะครับสวยตรงปกนะครับด้านในแบบ luxury design เรียบหรูแพงดำตัดกับตัวอ่าคล้ายๆกับพรีเมียมเนาะ กระจกเป็นออโต้ทุกบานด้วยนะครับกระจกเป็นออโต้นะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ <coughs> ซีลนะครับนี่ซีลฝาประตูก็เดิมนะครับโครงสร้างสภาพสวยเดิม smart entry มีมาให้ครบๆเลยนะครับ เปิดประตูดูได้โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับกระจกได้มาเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับเรียกว่าให้ออปชันมาก็คือคุ้มเลยนะครับ ซึ่งรถเนี่ยราคา ห้าแสน กว่ามันไม่มันไม่ควรจะมี กระจกแบบออโต้ทุกบานแต่ว่าด้วยความที่เป็น ซี เอส อาร์ นะครับ เขาให้ออปชันมามันเยอะเยอะและคุ้มนะครับซึ่งถ้าถ้าเทียบกันกับตัวอื่นไม่มีให้นะครับ แล้วดูด้านในนะครับด้านในเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ bucket seat มีปีกแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เบาะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับนูนปรับนวดหลังนะนี่เอ็นลงเอ็นหลังได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเบาะตรงนี้ปรับสไลด์ขึ้นลงจะเป็น manual อยู่นะครับมี cruise control ล็อกความเร็วผ่อนแรงขับขี่ก็มีมาให้ครบนะครับได้ push start มาอีกนะครับถือว่าครบเลย เรียกว่าออปชันที่ได้มาก็คือคุ้มและครบเลยแอร์นะครับสีปรับได้สีทางเย็นถึงด้านหลังเลย หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดเย็นๆเลยนะครับด้านในนะครับตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดกับดำเข้มนะครับหัวเกียร์นะครับได้เป็นหัวเกียร์สีบรอนซ์เงินนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีปุ่มเบรกโฮให้ traction control มีมาให้ครบเกียร์ออโต้นะครับ ที่วางแก้วนงแก้วน้ำมีมาให้นะครับปุ่ม auto off ต่างๆเอ้ยขออภัยนะครับ อ่าแอร์ออโต้นะครับมีมาให้เป็นแอร์ dual อิสระซ้ายขวาด้วยมีจอพร้อมกล้องหลังให้ครบเดี๋ยวเป้สตาร์ทให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งคันนะครับเพราะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับสภาพสวยเกรด A ทุกคันนะครับ อ่ะสตาร์ทแล้วนะครับ มันจะขึ้นจอ เอ็ม ไอ ดี แบบนี้มานะครับ มีตัว Parking Sonar เปิดอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ประตูบอกทั้งหมดเลยว่ารถเป็นสถานะแบบไหนอยู่นะครับอ่ะคราวนี้นะครับ ไมล์คันนี้มัน แปดหมื่น กว่าโล ไมล์น้อยมากนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจ ซี เอส อาร์ ติดต่อมาหาได้เลยนะครับ แอร์นะครับ ได้เป็น Dual นะครับ พัดลมนะครับ ปรับระดับดิจิตอลได้แบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าสวยคุ้มน่าใช้ และก็เข้าเกียร์ถอยมีกล้องให้ครบด้วย เข้าเกียร์ถอยมีกล้องให้อีกนะครับ มีกล้องให้ครบเลยนะครับ บอกมองซ้ายมองขวาก็ได้เช่นกันนะครับ นี่คุ้มครบเลยนะครับ เรียกว่าดีเลยนะแบบนี้นะครับ แล้วก็รับสายวางสายต่างๆได้เลยพวงมาลัยเป็น full option นะครับ เป็น full option นะ รับสายวางสายได้นะครับ ออปชันให้มาคุ้มครบนะครับ ส่วนในเรื่องของหัวเกียร์นะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเงาเงาแบบนี้สวยกริบเลย เรียกว่าพรีเมียมเลยนะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ ปุ่มออโต้ปุ่มเบรกโฮมีให้นะครับ เวลากดปุ่มกดปุ่มปุ๊บเหยียบเบรกรถจะยังไม่ไหลนะครับ ต้องเหยียบคันเร่งก่อนรถถึงจะไหลนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมสั่งงานด้วยเสียงได้แบบนี้เลยนะครับ ไฟดาวไลท์มีให้ครบตรงหลังคานะครับ เรียกว่ามีให้ออปชันเนี่ยให้มาคุ้มและครบเลยนะครับ สวยครบเครื่องน่าใช้ ผมแนะนำว่ารุ่นนี้คุ้มนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบรอบคันนะครับ รถคันนี้ได้ปีอะไรนะครับ มาดูกัน ตัวนี้ได้ปี สิบแปด นะครับสมโฉม minor change สวยคุ้มน่าใช้นะครับ แล้วก็มี Parking Sonar ให้ด้วยนะครับ ครบเลยเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีมาให้ครบนะครับ อ่าคราวนี้เราไปดูกันคันอื่นบ้างนะครับ คันอื่นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มานะครับ ซี เอส อาร์ เป็นรถที่สวยน่าใช้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ อ่าไมล์คันนี้ไมล์หนึ่งแสนโลนะครับหนึ่งแสนเก้าพันโล ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ ซื้อสดได้จะเป็นได้ใครสนใจ Toyota ซี เอส อาร์ นะครับ ทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพรถสวยๆเดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลย โครงสร้างต่างๆ ได้เดิมหมดเลยนะครับ อ่า สภาพคือว่าสวยกริบเลยนะครับ ย้ำว่าสวยเลยนะ แบบนี้นะครับ ด้านในตรงนี้เก็บทรงสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ ได้เยอะเช่นกันนะครับ เนี่ยโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ ได้รถสวยรถเดิมเหมือนกันนะครับ ส่วนคันต่อไปคันที่สามนะครับ สภาพคือด้านหลังก็ไม่มีชนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามงบนะครับ ชอบคันไหนได้จิ้มได้เลยนะครับ เลือกได้เลย แล้วมาลอง test drive ลองขับที่นี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะครับ สวยตรงปกเกรด เอ นะครับ มาหาเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ซี เอส อาร์ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ ปี สิบแปด นะครับ ได้ปี สิบแปด เหมือนกันนะครับ สวยๆ เดิมๆ ครบเครื่อง ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ หรือเป็นอีกคันนะครับ นี่เลยทะเบียน เจ็ดเก้าเจ็ด ทะเบียนสวยนะครับ เลขสามตัวทั้งนั้นเลย เจ็ดเก้าเจ็ด หกหนึ่งสาม หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ทะเบียนสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์ parking sonar มีให้รอบคัน คันนี้ปีสิบแปด ไมล์เก้าหมื่นแปดพันโล ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มครบน่าใช้นะครับ และดิสเบรกนะได้ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แม็กนะครับลายสวยๆแบบนี้นะครับชมหน้าชมตาหล่อเหลากันบอกเลยว่าคุ้มครบน่าใช้นะครับ ไม่ซ้ำใครหล่อเท่นะครับขับในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ ออปชั่นเรียกว่าให้มาคุ้มค่าเกินราคาเลยนะครับ คุ้มค่าเกินราคา บอกเลยซื้อออกใหม่ เก้าแสน กว่าเกือบล้านนะครับ วันนี้เหลือแค่ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ถึง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ หล่อสวยคุ้มนะครับ บอกเลยว่า สี่ คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ใครสน ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ นี่อีกคันนะครับ ซี เอส อาร์ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นแปดพันโลนะครับ ไมล์เก้าหมื่นนะครับ ไมล์น้อย แล้วดูนะครับด้านในไม่เจ็บไม่ช้ำสภาพใหม่กริบนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ได้เกียร์ออโต้เลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ สวยๆ คุ้มๆ เลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าทักหาเป้ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ แอร์แบ็กมีให้ครบ ระบบความปลอดภัยมีให้รอบคันนะครับ ทุกคันเลย รับประกันว่ามาตรฐานเกรด A ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักต่อรถนะครับ หรือนะครับชำรุดสูญหายใดทั้งสิ้น เล่มมีให้ดูโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยเกรด A นะครับ Toyota ซี เอส อาร์ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เป็นรถเก๋งขนาดกลางที่น่าใช้เกียร์ออโต้นะครับ ในเมืองก็ได้ นอกเมืองก็ดี เหมาะกับผู้หญิงผู้ชายที่เอาไว้ใช้ส่งลูกส่งหลานไว้ไปทำงานนะครับ บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ รถสวยเกรด A ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วันนี้นะครับทุกท่านนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเกรด A แบบนี้ซื้อไปไม่ต้องซ่อมโทรหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจบนะครับ ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมโทรมาหากันนะครับ